เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้า Adidas Predator ครับ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบจุดหนึ่ง ครับ ซึ่งวันนี้รองเท้าที่เราจะมารีวิวก็คือรองเท้า Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง รุ่นนี้ครับ ไม่ใช่ ยี่สิบ plus นะครับ เพราะว่าทาง Adidas Thailand นะครับได้ส่งรองเท้า Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง มาให้ผมลองใช้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูคำถามที่ส่งมาทาง YouTube Story ก่อนนะว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบแบบสั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่การรีวิว Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง รุ่นนี้แบบเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คนชื่อแสงเดือนพรมมงกุฎนะครับ บอกว่าเวลาสัมผัสบอลรู้สึกไงบ้างครับ ก็เวลาสัมผัสบอลก็รู้สึกโอเคครับ บอลมันจะติดติดหนึบเท้าหน่อยนะว่ารองเท้าเนี่ยมันมีหนามอยู่หนามเนี่ยช่วยเรื่องสัมผัสบอลได้ดีมากนะครับ บี ที ไอ บีม feel การใส่เหมือนกับตัวเก่าไหมครับถ้าไม่เหมือนต่างกันไง มันไม่เหมือนนะครับ เพราะว่า feel ตัวนี้มันจะแบบมันจะรู้สึกแบบมันเป็นผ้าถักมากกว่า ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวที่เป็นหนังสังเคราะห์ ซึ่งที่เป็นผ้าถักมันจะรู้สึกแบบนุ่มสบายแล้วก็แนบเนื้อมากกว่าครับ ชื่อพัดพงษ์อะไรปาละวง พี่คิดยังไงกับเรื่อง spike ในตัวรองเท้าครับ รุ่น ยี่สิบ พัทมีร้อยสี่ร้อยปุ่ม ตัวหนึ่งมีแค่สองร้อยกว่า ตัว spike หรือว่าตัวหนามเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันถือเป็นเทคโนโลยีที่เขาแบบเปลี่ยนจากรุ่นเดิมที่เป็นแค่ริ้วๆขึ้นมา เพราะว่าหนามเนี่ยมันก็อย่างที่บอกก็คือเวลาเล่นเนี่ยมันจะก็ช่วยในการปั่นบอลหรือว่าการ touch บอลได้ดีขึ้นนะครับ เพนสวงสตั๊ดคู่นี้มีคนอื่นที่อยู่ต่างประเทศใครใส่แล้วบ้างครับ ก็มีสเตอร์เกน มีกาก้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็มีใครอีกมีพ็อกบา แต่ตอนนี้ก็เจ็บอยู่ มี เดลี่อารี่นะครับ สำหรับสีสันและการออกแบบนะครับของ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง ที่ผมได้มานะครับ สีก็จะเป็นสีแบบสีเด่นของ Predator คือเป็นสีดำแดงขาวนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เรียกว่าเป็นสีพระเอกของ Predator ตั้งแต่ยุคนักเตะดังๆ สมัยก่อนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัว upper ของรองเท้าก็จะเป็น knit นะครับ ไม่ใช่ prime knit เหมือนตัว top ที่เป็นตัวลายเชือกครับ แต่ความนุ่มความเบาสบายเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มเบาสบายอยู่ ซึ่งผ้าถักที่เป็น knit เนี่ยมันก็จะเคลือบด้วยซิลิโคนบางๆนะครับ ซึ่งช่วยในการกันน้ำแล้วก็กัน ฝุ่นโคลนอะไรที่ต่างๆเวลาเราเตะฟุตบอลนะครับตัวหนามเนี่ยเราก็จะไม่โฟกัสเรื่องว่ามันมีจำนวนปุ่มเท่าไหร่แต่ผมจะเน้นตรงที่ว่าตัวหนามเนี่ยมันครอบคลุมตรงไหนในตัวรองเท้าบ้างหนามตัว ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะครอบคลุมบริเวณแค่ตรงปลายเท้าตรงนิ้วก้อยแล้วก็ตรงบริเวณข้างเท้าด้านในแต่ตัวท็อปที่เป็นตัว ยี่สิบ plus เนี่ยมันก็จะกินบริเวณข้างเท้าด้านในเกือบเต็มเลยครับซึ่งตัวนี้อย่างที่ Adidas บอกว่าว่าหนามตัวนี้เขาได้ออกแบบแล้วก็คิดค้นก็คำนวณมาอย่างดีแล้วว่าหนามเนี่ยช่วยในการปั่นบอลโค้งช่วยในการรับส่งบอลนะครับหนามเนี่ยในรุ่น ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับรุ่นพัทเหมือนกันก็คือหนามตัว ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะเป็น pattern เดียวกันก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกอะไร diamond shape ก็คือเป็นลักษณะเหลี่ยมๆคล้ายๆเพชรนะครับส่วนส่วน ยี่สิบ plus เนี่ยตรงหนามตรงปลายเท้าเนี่ยมันก็จะมีการงุ้มไปข้างหน้าเหมือนตัวคลื่นนะครับซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดที่แตกต่างจากตัว ยี่สิบจุดหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบ plus ครับส่วนบริเวณหุ้มข้อนะครับที่ผมสัมผัสได้ที่มันแตกต่างจากรุ่น สิบเก้า ก็คือมันก็จะมีความนุ่มและบางกว่ารุ่น สิบเก้า ที่มันออกจากแข็งๆหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมากเลยครับแผ่นรองพื้นด้านในเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะรู้สึกว่าบางกว่ารุ่น สิบเก้า ซึ่งแผ่นรองพื้นก็จะมี shape จะมี texture ที่แบบช่วยรองรับน้ำหนักได้พอสมควรครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าหนาและนุ่มมากครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ส่วนตัวพื้นรองข้างในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแผ่นพลาสติกบางๆเวลางอเนี่ยมันก็จะในปลายเท้าเนี่ยมันก็จะงอได้อยู่ส่วนแผ่นสตั๊ดเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสอง part มีการตัดในส่วนตรงกลางก็คือเป็นร่องๆซึ่งจะช่วยลดน้ำหนักของตัวรองเท้าโดยรวมให้ดีขึ้นครับส่วนปุ่มเนี่ยที่ผมสังเกตก็คือปุ่มมันก็จะมีคล้ายคลึงกับรุ่น Nemesis นะครับแล้วชื่อที่เขาใช้ก็คือคล้ายๆรุ่น สิบเก้า เลยเป็นแผ่นสตั๊ดแบบ control frame นะครับแต่การออกแบบเนี่ยต่างกันเพราะว่าเขาแบ่งเป็นสอง part ตรงส้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะ shape แบบแข็งๆนะครับซึ่งมันก็จะช่วยในการปกป้องส้นเท้าเราเวลาโดนเตะสกัดหรือเข้าบอลอะไรครับปุ่มเนี่ยนิดนึงก็คือมันอาจจะบางไปนิดนึงครับถ้าเราไปเตะหญ้าเทียมเนี่ยมันอาจจะหัก หรือฉีกขาดได้ง่ายอยู่ครับโดยราคาที่ขายกันในประเทศไทยเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาท แล้วก็จะมีตัวไม่หุ้มข้อด้วยครับเป็นตัวข้อสั้นหรือ low cut เนี่ยก็คือราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่ากันซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบแบบหุ้มข้อก็สามารถซื้อในแบบข้อสั้นก็ได้เหมือนกันครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของเท้าข้างเดียวเนี่ยน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณสองขีดครึ่งครับประมาณนี้ครับน้ำหนักก็จะมีความเบาอยู่
None of this seems right. What am I holding on to? If it could be black and white.
มาต่อกันที่ความกระชับและความสบายในการสวมใส่ครับเราก็จะเริ่มด้วยวิธีการใส่ก็คือวิธีการใส่แล้วก็ฉีกออกมาแนวลากกับพื้นก่อนนะครับแล้วก็สอดเท้าเข้าไปครับแล้วก็จับตรงบริเวณหัวแล้วก็ปลายทั้งสองข้างแล้วก็ดึงขึ้นมาครับก็จะเป็นวิธีการใส่ที่ถนอมตรงหุ้มข้อไม่ให้เกิดการฉีกขาดเวลาเราใส่ได้ครับซึ่งหลังจากที่สวมใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการบีบตรงช่วงกลางเท้านิดหนึ่งครับแต่พอใส่ไปสักประมาณห้านาที มันเหมือนแบบบีบแล้วมันก็จะปวดขึ้นเรื่อยๆครับเราก็ต้องวิ่งไป warm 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 ในพื้นที่ให้รองเท้าเนี่ยขยายตัวออกมาตามรูปเท้าเราก่อนครับซึ่งหลังจาก warm ไปประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันก็จะปรับ shape ตามรูปเท้าเราทำให้เราใส่มีความกระชับมากขึ้นนะครับแต่อาจจะต้องทนตอนที่มันบีบนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะแบบทรมานตอนที่มันบีบนิดนึงอันนี้สำหรับคนที่เท้ากว้างมากๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลองที่ร้านก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนรองเท้ารุ่นนี้ถ้าซื้อมาใหม่ๆมันจะบีบพอสมควรเลยครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงปลายเท้าครับตรงปลายเท้าสำหรับคนที่ด้านปลายเท้าเนี่ยกว้างสำหรับผมมันจะรู้สึกโล่งๆหน่อยครับผมก็รู้สึกว่าเวลามันยิงจุดที่ปลายเท้าเวลาเรายิงอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันโดนไม่เต็มสักเท่าไหร่มันไม่เหมือนกับรุ่นอื่นที่แบบเป็นรองเท้าสาย speed ที่แบบพอใส่แล้วมันจะกระชับพอดีเงี้ยเวลาเรายิงเต็มข้อเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันซัดได้เต็มข้อครับส่วนสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือหลังจากที่ใส่เนี่ยการวิ่งมันรู้สึกมีความเบากว่าเดิมแล้วก็มันรู้สึกเหมือนใส่รองเท้าสาย speed แต่เวลายิงบอลมันก็รู้สึกเหมือนรองเท้าสาย power ไปด้วยเพราะว่ามันก็ยังมีความหน่วงๆเป็นรองเท้าสาย power อยู่อาจจะด้วยแบบตัวยางที่เขาเสริมขึ้นมาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าอาจจะช่วยเพิ่มพลังเตะของเราหรือว่าอาจจะช่วยในการปั่นโค้งหรือการเปิดบอลโค้งอะไรเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็การวิ่งการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยโดยชุดพื้นปุ่มที่ผมเล่นในหญ้าจริงเนี่ยมันก็โอเคอยู่ครับเพราะว่ามันเคลื่อนไหวได้อิสระคล่องตัวจิกพื้นได้อย่างดีเลยทีเดียวครับซึ่ง Adidas รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยเหมือนเขาได้พัฒนาขึ้นมาให้รองเท้าเนี่ยมีความเบาและตอบสนองนักฟุตบอลหลายๆสายมากขึ้นซึ่งเพื่อนๆที่เล่นตำแหน่งต่างๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเลือกรองเท้าสายไหนหรือว่าไม่รู้จะเลือกรองเท้าอะไรดีในท้องตลาดเนี่ยผมว่า Adidas Predator อาจจะเป็นคู่แรกๆเลยที่เพื่อนลองใส่ดูนะครับเพราะว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ในการเคลื่อนที่แล้วก็การรับส่งบอลแล้วก็การเล่นฟุตบอลได้หลายๆตำแหน่งเลยครับ มากันที่สัมผัสเวลาเราเล่นกับฟุตบอลหรือว่าเวลาเตะ free kick หรือว่ายิงประตูอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผม Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยผมก็ได้ลองใช้ในทั้งสนามหญ้าจริงแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยตรงปลายเท้ามันมีความยาวอยู่นิดนึงซึ่งผมก็ต้องปรับจูนจุดที่เตะจากรองเท้าอันอื่นที่ผมใส่มาอย่างเช่นการเปิดบอลหรือการยิงบอลอะไรเงี้ยจากปกติผมอาจจะใช้ค่อนๆไปทางปลายเท้าหน่อยแต่สำหรับรองเท้า Predator เนี่ยจุดที่ผมเปลี่ยนมาใช้ก็คือบริเวณตรงใกล้ๆข้อก็คือตรงบริเวณโหนกเท้านิดนึงครับในเวลาที่ผมเตะบอลส่วนการเดาะบอลหรือการ first touch หรือการจับบอลแรกอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันช่วยได้เยอะคือหนามหรือ Demon Skin ที่เขาเสริมมานะครับผมว่าตัว Demon Skin เนี่ยช่วยได้เยอะเลยถ้าคนที่ชอบดูดบอลลงดูดบอลเนียนๆหรือว่าชอบจับบอลกลางอากาศลงพื้นแบบเนียนๆอะไรเงี้ยผมว่าหนามที่เขาเสริมออกมาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับในการทัชบอลแรกซึ่งโดยรวมของการเล่นและสัมผัสบอลเนี่ยผมว่าจะต้องจูนกับรองเท้า Adidas Predator รุ่นนี้มากหน่อยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ต้องจูนเยอะก็ได้เพราะว่าบางทีจุดสัมผัสในการเตะบอลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถและทักษะ skill ของแต่ละคนนะครับซึ่งโดยรวมสัมผัสเวลาเตะบอลหรือเล่นบอลนะครับสำหรับ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง นะเป็นตัวช่วยได้ดีมากเลยครับในการเล่นฟุตบอลครับ มาต่อกันที่คุณภาพและความคุ้มค่าของ Adidas Predator ยี่สิบจุดหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งคุณภาพโดยรวมเนี่ยผมจะแยกเป็นข้อแล้วกันตั้งแต่ตัว upper เนี่ยก็มีความทนทานอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาใส่พอมันเข้ากับ shape เท้าเราก็ได้ขยายตามรูปเท้าเราแล้ว ส่วนเรื่องหนามเนี่ยมีการฉีกขาดหักอะไรไหม ถ้าเราเล่นในพื้นที่ที่เป็นทรายที่เป็นแบบพื้นหยาบๆหนามมันก็มีการฉีกขาดบ้างครับ หนามเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับ ซึ่งหนามเนี่ยเหมือนตัวเขายึดติดกับผ้าเน็ตไว้เลยครับ สิ่งที่จะทำให้มันเกิดการชำรุดได้ก็คือ ถ้าเราไปเตะโดนโดนทรายหรือว่าโดนแบบพื้นปูนอะไรแข็งๆหรือว่าเตะสกัดบอลกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนามมันก็จะมีการฉีกขาดนิดหน่อยครับ ถ้าเราไม่เล่นโหดจริงๆอ่ะหนามมันก็จะไม่หลุดกันได้ง่ายๆครับ ส่วนตัวส้นหรือตัวปุ่มอะไรเงี้ยอาจจะไม่แนะนำเอาไปเล่นในหญ้าเทียมนะเพราะว่าปุ่มเนี่ยมันค่อยๆมีความบางแล้วก็อาจจะเกิดการหักได้ถ้าเราไปเล่นในหญ้าเทียมครับ โดยรวมนะครับถ้าเราไปเล่นในสนามเหมาะกับรองเท้าครับรองเท้ามันก็จะไม่เกิดการเสียหายครับ อีกนิดนึงก็คือตัวพื้นเนี่ยมันก็จะมีความบางนิดนึงก็ให้เพื่อนๆเนี่ยระวังในเรื่องที่การเตะขูดดินนิดนึงเพราะว่าตัวกาที่มันซีตรงขอบเนี่ยมันอาจจะมีการเปิดขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง ซึ่งหลังจากที่ผมใช้ไปประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่ารองเท้ารุ่นนี้ก็มีความเบานุ่มสบายครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบยิงบอลหนักๆคนที่ชอบรองเท้าแบบเบาๆ หรือว่าเป็นพวกสาย control รับบอลส่งบอลแบบเนียนๆนะครับ ซึ่งโดยรวมคุณภาพเนี่ยคะแนนที่ผมให้ก็คือประมาณ สี่ ดาวครึ่งจากเต็ม ห้า ดาวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีการขายที่ร้านอาลีร้านซูเปอร์สปอร์ตหรือร้านที่เป็น partner กับทาง Adidas นะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย